สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เปิดใจลุงพลป้าแต๋นหลังได้รับการประกัน พร้อมสู้ในชั้นอุทธรณ์ หลังศาลให้ประกันตัวในวงเงินหลักทรัพย์ 500,000 บาท นายชัยพลวิภาจำเลยคดีฆ่าน้องชมพู่ ที่ศาลสั่งจำคุก 20 ปี ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 292 317 วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี ฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปจากเสียบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก 10 ปี ได้มีการเปิดแถลงข่าว โดยนายชัยพลรับมอบช่อดอกไม้ที่ทำด้วยธนบัตรจำนวนมาก พร้อมระบุว่าน้อมรับคำตัดสินจากศาลชั้นต้น ได้รับคำสั่งจากศาลเรียบร้อยแล้ว จากนี้เป็นหน้าที่ทีมงานทนายที่จะดำเนินการต่อไป เมื่อถามว่าผิดหวังหรือไม่ ลุงพลบอกว่าต้องเป็นเรื่องของทีมทนาย ตนก็ฟังไม่เข้าใจ ฟังไม่ทัน มันเยอะมาก อย่างไรก็ตามต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี และกลุ่ม FC ที่ให้กำลังใจ ขณะที่ป้าแตนกล่าวว่าขอบคุณ FC เช่นกัน ทุกคนที่มาคอยติดตามให้กำลังใจ และรู้ดีว่าศาลยังไม่จบแน่นอน ทุกคำตัดสินทุกคำพูดเราน้อมรับ พร้อมสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
น้อมรับในคำตัดสินของ ศาลชั้นต้นนะครับเพราะวันนี้ลุงก็ได้ ก็ได้รับนะครับได้รับคำสั่งศาลออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ต่อไปก็คงเป็นหน้าที่ของทีมงานทนายนะครับ ท่านจะได้อธิบายให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปครับ
เรา
ขอบพระคุณครับ
ผิดหวังไหมคะลุงพลสำหรับผลที่ออกมาวันนี้ค่ะ
อันนี้ต้องให้ทีมงานทนายท่านอธิบายนะครับเพราะลุงก็ไม่เข้าใจในตรงนั้น
ลุง พอจะบอกได้ไหมครับฝากหมายถึงฝากถึง FC ที่ให้กำลังใจลุงในวันนี้ที่มาเนี่ยครับ
วันนี้เรื่องการอ่านคำแถลงเนี่ยลุงฟังไม่ทันเพราะมันเยอะมาก
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอทราบใจความอยู่ใช่ไหมครับว่าโดนพิพากษายังไงครับลุง
ก็คร่าวๆ พอทราบบ้างครับ แต่มันอธิบายได้ไม่หมดมันทีมงานทนายท่านจะเข้าใจ
ครับอยากให้พูดในแง่ของเรื่องความรู้สึกนิดนึงครับลุงวันนี้ที่มีเหล่า FC มาให้กำลังใจ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ FC ทั่วโลก
ครับ
ความรู้สึก
อยากจะบอกอะไรทุกคนที่มาให้กำลังใจลุงวันนี้ไหมครับ
มันอัดอั้นตันใจหรือว่ายังไงคะลุงพล
ป้าแตนนะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่คอยติดตาม และก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นนะคะทุกคนเข้าใจค่ะถ้าเป็น FC ลุงพลป้าแต๋นเขาจะรู้ว่า ศาลเดียวไม่จบแน่นอนเราต้องไปถึง2 ถึง 3 นะคะทุกคนมาที่เนี่ยนะเรามาถึงที่โรงแรมศาลตัดสินแล้วคำตัดสินทุกอันทุกคำพูดเนี่ยเราน้อมรับหมดนะคะแล้วก็พร้อมต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ขอบคุณสำหรับดอกไม้ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีของทุกท่านและก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นต่อไป สำหรับเรื่องที่สอบถามเรื่องความรู้สึก จะบอกว่าลุงพลป้าแต๋นน้อมรับ คำตัดสินที่ศาลท่านตัดสินออกมาซึ่งเคยบอกกับสื่อมวลชนก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าศาลท่านตัดสินอย่างไรเราก็น้อมรับอย่างนั้นแล้วก็พร้อมต่อสู้ในชั้นต่อไปค่ะ